มันไม่ใช่ทองไทยอ่ะ
ไม่ใช่ทองไทยเป็นทองซาอุค่ะ
เป็นทองของซาซาอุดิอาระเบีย
ซาอุดิอาระเบียเจ้า
ไปทำงานที่นู่นเหรอ
ค่ะไอ้ไม่ค่ะเคยทำงานอยู่ที่ชลบุรีแล้วเจอกับแฟนแล้วก็พอมีเรื่องเพชรซาอุตั้งแต่ปีสามสามเขาก็งดไม่ให้คนซาอุเข้าประเทศ
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้แต่คุยกันได้อีกสิบเจ็ดปีแล้วเขาก็หายเงียบ
อันนี้อันนี้คือคือเรื่องจริงใช่ไหมทำไมไม่ให้คนซาอุเข้าประเทศคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นเจ้า
ตื่นเต้นอยู่
เจ้า
มาจากที่ไหน
มาจากเชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เลย
เจ้าเชียงใหม่
นี่เดินทางเจาะจงมาที่นี่เลย
ค่ะ
จากเชียงใหม่
เจ้า
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มาตีสี่เจ้า
มาตั้งแต่ตีสี่ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะ
เจ้า ค่ะมาถึงนี่ประมาณสองโมง
มาถึงนี่สองโมงเช้า
ได้ สองโมงบ่ายสองจ้ะแล้วได้คิวที่เจ็ดสิบหกก็เลยนั่งรอจ้ะ
อ๋อ สองสองโมงนี่คือบ่ายสองเหรอคนเหนือ
เจ้าบ่ายสองเจ้าสองโมงเนาะ
สองโมงคือบ่ายสอง
เจ้า
พี่ๆเพื่อนๆครับ ทุกคนครับ นี่ที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับ
เซตของรักกันนะ
ของรักเลย
เจ้า
โอ้ มันไม่ใช่ทองไทยอ่ะ
ไม่ใช่ทองไทยเป็นทองซาอุค่ะ
เป็นทองของซาซาอุดิอาระเบีย
ซาอุดิอาระเบียเจ้า
ไปทำงานที่นู่นเหรอ
ค่ะไอ้ไม่ค่ะเคยทำงานอยู่ที่ชลบุรีแล้วเจอกับแฟนแล้วก็พอมีเรื่องเพชรซาอุตั้งแต่ปีสามสามเขาก็งดไม่ให้คนซาอุเข้าประเทศ
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้แต่คุยกันได้อีกสิบเจ็ดปีแล้วเขาก็หายเงียบ
อันนี้อันนี้คือคือเรื่องจริงใช่ไหมทำไมไม่ให้คนซาอุเข้าประเทศ ตอนนั้น
มันตอนนั้นมันมีคดีเรื่องลักเพชรซาอุจ้ะ
อ๋อ มีมีคดีคนไทยขโมยเพชรซาอุใช่ไหม
สมัย เจ้า
อ๋อ แล้วแฟนพี่ไปเจอกันที่ชลบุรี เป็นชาวซาอุดิอาระเบีย
เจ้า ค่ะเจ้า
อันเนี้ย
อันนี้คือ
ได้มาไง
เขาเวลาเข้ามาหาเขาก็ซื้อมาฝากเป็นของกำนันมันมีเมื่อก่อนนี้ยังมีเซตใหญ่กว่านี้ไงแล้วพอตอนนั้นเราคิดว่าเราต้องการเงินใช้ก็เลยเอาไปขายมั่งแล้วก็เหลือเซตที่เราคิดว่าจะเก็บไว้
อือฮึ ครับ อ
แล้วก็เก็บไว้เหลือแค่นี้ค่ะบางส่วนก็ให้น้องสาวไป
ืม แล้วแค่นี้ แล้วไม่เก็บไว้เป็นที่ระลึกบ้างเหรอเก็บไหม
มันตอนนี้เราคงเดือดร้อนเนี่ยจ้ะ มันต้องก็แบบได้ทำงานจ้ะ
แล้วได้เจอกันกับเขาอีกไหม
ไม่ได้เจอจ้ะโทรศัพท์ติดต่อกันอีกสิบเจ็ดปี หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
ก็คือ นี่นี่ผมขนลุกเลยนะเนี่ย ก็คือแฟนเนี่ยสิบสิบเจ็ดปีแล้วได้ติดต่อกันอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นี่เลย
ค่ะยังโทรศัพท์คุย หลังจากนั้นก็เงียบหายกันไปไงเขาคงไปอีกปีอ่าไปต่างประเทศนึงเงี้ยแล้วก็คงเจอคนใหม่อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อื
แต่ยังดีนะอย่างน้อยเขาก็ยังติดต่อเรามาอีกตั้งสิบเจ็ดปี
ม อืมอืมสิบเจ็ดปีเลย นะครับ แล้วสิ่งที่เขาให้เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
จ้ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้คนเชียงใหม่เจ้าคนแม่ริม
อ่ะ คนแม่ริมเชียงใหม่นะครับนำทองซาอุมานะครับ
เจ้า
ทุกอย่างมีเรื่องราว ทุกอย่างมีเรื่องเล่าแต่
เจ้ามันเป็นเรื่องจริง
มันผมว่าเอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต มันเกิดขึ้นกับทุกคนแหละนะครับ ไม่ไม่ไม่ว่าจะเรื่องราวของใครเป็นยังไง อาจจะหวาน อาจจะขม อาจจะสุข
จ้ะ
อาจจะทุกข์มันมีทั้งหมด
พอแล้วพอกลับมาปีสามสามใช่ไหมอ่าพอดีมากลับมาที่บ้านแล้วเปิ้ลมีไอ้ไอ้บริษัทของเชียงใหม่ก็ปิดมาเลยไงเปิ้ลเปิดครั้งแรกเลยก็เลยไปสมัครทำงาน
อือฮึ
ปีหก ศูนย์ตอนทำงานเสร็จแต่กลับบ้านมาโดนรถชนขาหักก็เลยไม่ได้ทำเลย
อืม
เจ้าก็คิดว่าตอนนี้ก็คืออยากจะได้ส่วนนี้มาช่วยนะเพราะเราไม่ได้ทำงานตั้งแต่ปีหกศูนย์เลยเจ้า
ครับ แปดปีแล้วนะเก้าปีแล้วนะเพราะอะไรที่เราเก็บไว้มันก็ต้องแบบ
เจ้า เจ้า เจ้าเอามาหมุนใจน้องเนาะเจ้าแล้วพอมาดีมาเปิดดูคลิปมาเจอคลิปของคุณนโมไงก็เลยเออ
ก็ลดน้อยลงอะเนาะ อ๋อ
คิดว่าเปิ้นฮือราคาดีก็เลยสนใจก็เลยฮื้อน้องมาส่ง
อืม อ่าอ่าครับ ครับ ถามขายที่ไหนบ้างไหม
บ่เคยถามเจ้า
ส่วนนี้ ยังไม่เคยถามขายที่ไหน
เจ้าเพราะว่าส่วนก่อนนั้นเคยขายที่เชียงใหม่แต่มันได้ราคาน้อยไง เคยเอาไปจำนำตอนนั้นเปิ้นก็ฮื้อแปดพันแล้วเจ้า
อือฮึอือฮึ
แต่พอไปขายที่เชียงใหม่แล้วเปิ้นกดราคาหมดเลย มีอีกตั้งเยอะเลยอ่ะแต่ได้เงินแค่สักหมื่นกว่าเปิ้นว่าซื้อบาทละพันกว่าบาทหรือไงวะตอนนั้นนะเจ้า
อืม
พอเขาไปถามปุ๊บไปถึงเปิ้นตัดเลยอ่ะ
อืม บาทละพันกว่าบาทเอง
เจ้า เปิ้นเปิ้นบอกว่าเพราะว่าเปิ้นบอกมันมีใครห้ามไปไงหลังจากนั้นก็เลยบอกเคยไปถามที่ไหนแฮมเลยก็เก็บไว้แล้วเขาก็ทำงานไปไงพอดีตอนนี้มันทำงานมาได้แต่
ครับครับ
ก็เลยเอามาใจ
อืมเข้าใจความรู้สึกเลยอ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมจัดเซตเรียบร้อยผมให้เอ็กซเรย์ทั้งหมดเลย
เจ้า <laughs> เจ้า
นะครับคุณพี่จะได้ความรู้สึกว่าเอ้ยชิ้นนี้มันเปอร์เซ็นต์นี้เหรออะไรเงี้ย
เจ้าเจ้า
นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะหายข้องใจเลยแหละนะครับว่าเอออันเนี้ยที่เราเคยใส่มันชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็จะได้เป็นความทรงจำนะ
เจ้า เจ้า
สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับสามารถ
เจ้า
เก็บความทรงจำได้ถ่ายรูปได้ทุกอย่างที่นี่นะครับ เชิญครับไปเอ็กซเรย์ได้เลยครับคุณพี่ ยกไปเลยครับ เอ็กซเรย์มาแล้วนะครับหลากหลายเปอร์เซ็นต์ที่สุดบอกได้เลยนะครับผมนะครับ หลากหลายเปอร์เซ็นต์มากนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเจ็ด เยอะมากหลากหลายมากนะครับทุกเปอร์เซ็นต์ขายได้ทั้งหมดนะครับทุกทุกเปอร์เซ็นต์ขายได้ทั้งหมดแล้วถ้าอยากจะเก็บส่วนไหนไว้เป็นที่ระลึกนะครับถ้าเราคิดไว้นะครับถ้ามันเกินแล้วอยากจะเก็บเกินแล้วก็เก็บนะครับ
เจ้า
ประเมินให้ผมหน่อย
อยาก
ว่าควรได้กี่บาท
น่าจะขอสักสามสามอัพอะเจ้าสามหมื่นอัพสามหมื่นอัพ
สามแสน สาม อะเฮ้ยจริงปะเนี่ย
เจ้าบ่ฮู้นะ
ทำไมขอสามหมื่นเองอะ
เขาคิดว่าเขาเขาคิดว่ามันน้ำหนักมันแบบเยอะจ้ะ
ถ้า ถ้าได้อย่างนี้ก็
ถ้าได้เยอะก็ถือว่าเป็นบุญไปจ้ะจะได้มีเงินไป
อ๋อ
เลี้ยงดูครอบครัวนะ
ตอนแรกคิดว่า
เจ้า
คือนั่งกันในรถคุยกันมาแล้วก่อนที่จะมา
เจ้า เออเจ้า ก็
ต้องการต้องการประมาณสามหมื่นแต่ถ้าเกินก็เป็นผลกำไรไป
คิดคิดคิด เจ้า
อืมวันนี้ได้รู้เลย
เพราะว่าจะได้ จะได้มีเงินไปช่วยเลี้ยงคุณยายเห็นเนาะ
อ๋อโอเคครับถ้าอย่างนั้นผมบอกได้เลยมันเกินอยู่แล้วนะครับเกินอยู่แล้ว
อ๋อ ดีใจค่ะ
ครับผมเกินอยู่แล้วเดี๋ยวไปลุยให้เลยนะครับเพชรพลอยผมจะพยายามแกะคืนให้อันไหนที่
เลยเลย เจ้า อันนี้ถ้ามันก็นี้ได้ก็อยากจะขอเก็บเพชร
เก็บไหมเก็บไหม
ไม่ฮะขอเก็บเพชรไอ้
เก็บเพชรเก็บพลอยจริงๆแล้วไม่ใช่เพชรแท้ไม่ใช่เพชรแท้หรอกนะครับ
เจ้า เจ้าแต่อย่างน้อยก็เอาไว้เป็นที่ระลึกแล้วเจ้า
นะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นที่ระลึก เนาะ
ค่ะ
โอเคอย่างที่บอกกันเป็นที่ระลึกเดี๋ยวแกะเพชรแกะพลอยคืนก่อนนะครับแกะเพชรแกะพลอยคืนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมบอกได้เลยโซนลักษณะนี้นะครับสามารถหลอมรวมกันได้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะแยกให้หนึ่งโซนนะครับโซนนี้จะเป็น
จ้ะ ค่ะ
อะไร สิบแปด เค เนาะโซนนี้ก็จะขยับขึ้นมาหน่อยนะเดี๋ยวยังไงก็ขอหลอมแยกแล้วกันนะครับ
ค่ะ จ้ะ เนี่ยตอนไปขายเชียงใหม่เปิ้นบอกเอาเปิ้นว่ามันเป็นทองไอ้ทองเคเขามาซื้อไปถามตั้งหลายร้านกว่าจะได้ขายร้านหนึ่งอะจ้ะ
อืม ไปถามตั้งหลายร้าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาที่นี่ซื้อแน่นอนแล้วก็จะช่วยทุกอย่างที่ที่เป็นผลประโยชน์ของลูกค้านะครับ
เจ้า
ครับแม่ครับพร้อมแล้วนะครับ
เจ้า
นะ เดี๋ยวลอง ชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักก่อนหลอมนะครับเซตนี้นะครับ สามสิบหกจุดสี่สอง กรัมนะครับ
อืม
สามสิบหกจุดสี่สอง เซตนี้ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด กรัม
เจ้า นี่ไปซื้อสักร้อยเผื่อได้เพิ่มมาอีก
ซื้ออะไรจ๊ะ
<laughs> ซื้อสองตัว
ซื้อหวยเหรอ
ธรรมดามาซื้อสักเตือเจ้า
อ๋อโอเคก็ไม่เป็นไรหรอกซื้อก็ซื้อรัฐบาลเนาะเผื่อฟุกเนาะเผื่อรางวัลที่หนึ่งเนาะอ่าน้ำหนักก่อนหลอมพร้อมนะครับ
แต่ว่า นะ เจ้าเจ้า ค่ะ เจ้า
พร้อมแล้วไปได้เลยครับไปหลอมนะครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
คือไม่อยากดูไม่อยากดูใกล้ผ่านกระจกใช่ไหมครับ
เจ้าอยากเห็น
อยากเห็น
บายบาย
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 ก็ด้วยความทรงจำนะครับคุณพี่ก็อยากดูใกล้ๆเลยนะ เริ่มหลอมแล้วนะครับ บางทีมันก็รู้สึกใจหายกันนะครับตอนที่ไป เขามานานนะครับแล้วเป็นคนที่เรารักไม่มาด้วย แต่ได้เก็บพลอยไว้ให้แล้วนะครับ
เจ้า
แม่ดูไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ดูไปเรื่อยๆนะครับดูจนเสร็จขั้นตอนเลยนะครับ
เจ้า
ฮัลโหลเป็นไงบ้าง
<laughs>
ออกมาแล้วนะครับ
เอามาแล้วค่ะ
ลองจับดูครับคุณพี่
โอ้ หนักเนาะ
หนักไหม
นี่นะนะนะ
เอาลองดูครับ
เนี่ยอันนี้อันนี้อ่ะ เพิ่นตัด หนักมากเลย
หนักมากพอได้เนาะ
เจ้าเจ้า
ก็คือผมจะบอกอย่างนี้นะ
นะนะ อันนี้
ทองเขาก็เป็นทรัพย์สินของโลกนี่แหละนะครับเดี๋ยวเขาก็ถูกกลับวนมาใช้นะครับเราจะใช้เขาได้ก็ต่อเมื่อมีอยู่สองอย่างยามที่เรามีความสุขและยามที่เรามีเงินมันก็จะอยู่กับเรา
อืม จ้า
แต่ยามที่เราทุกข์เขาก็จะช่วยเราเราต้องคิดในแง่นั้นนะพี่แต่ถ้าเราเราเราผูกพันเราก็เก็บไว้บางส่วนนะอย่างที่อ่าเราเก็บพลอยไว้แล้วเก็บไว้บางส่วนก็มีเนาะ
เจ้า เจ้า
เอาอย่างนี้นะครับ เอ็กซเรย์ละ เดี๋ยวไปคิดเงินกันเนาะ
เจ้า
จากสามหมื่นที่ตั้งเป้าหมายจากเชียงใหม่มา <laughs> นะครับว่าจะได้เท่าไหร่ให้สาวเชียงรายเช็คเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ สาวเชียงรายเช็คเปอร์เซ็นต์ให้
อ่าเชียงราย
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
มัน กดใจหายอยู่จ้ะ
ใจหายอยู่นะ
ใช่แต่ว่าเป็นยังมันก็ธรรมดาเนาะก็ต้องหมุนเวียนกันไปอ่ะ
ครับผมอย่างที่ผมบอกอะไรครับนะครับอ่ะ
เจ้า
อันเนี้ย
อืม
เป็นเพชรพลอยนะถ้ามีโอกาสอันนี้ขออนุญาตถามอีกอย่างหนึ่งมีลูกไหม
จ้ะ บ่มีเจ้า
ไม่มีลูกเลยเหรอ
เจ้า
อ๋อถึงว่าคุณพี่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรา ยังผูกพันเนาะกับความรักเนาะ
จ้ะ
มา ดูน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักก่อนหลอมนะครับอยู่ที่ สามสิบหก เหลือ สามสิบห้าจุดเจ็ดสาม นะครับ อันนี้อาจจะเป็นพวกพลอยนะที่เราที่เป็นพลอยธรรมดาที่เราไม่ได้เอาออกให้นะครับ
เจ้า ค่ะ ที่เขาออก เจ้า
นะครับ บางเม็ดเท่านั้นนะครับ
จ้ะ
ต่อมานะครับ ปึ๊บ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก่อนหลอมก็ สิบเอ็ด หนึ่ง อ่า สิบเอ็ด กรัมเหมือนกันนะครับ
จ้ะ
ก้อนนี้ได้อยู่ แปดห้า
จะได้กลับบ้านแล้ว มาคิดเงินเลยครับ
สามยอด
ผลออกมาแล้วนะครับ
เจ้า
ผลอยู่ในมือผมแล้ว นะครับ มาจากเชียงใหม่
เจ้า
กับน้องชายขับรถมาตั้งแต่ตีสี่
เจ้าอ๋อ
มา
ตื่นไอ้สักตีสามครึ่ง
ตื่นตีสามครึ่งมาถึงนี่บ่ายสองแต่ที่นู่นเขาเรียกว่าสองโมง
เจ้า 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 มาถึงสองโมง
<laughs> บ่ายสองคือสองโมง
เจ้า มาถึงสองโมง
อ๋อ แล้วก็มีความหวังว่าจะได้สามหมื่นบาท
ขึ้นเจ้า
นะครับ เพราะว่าเคยขายไปก่อนนั้นนั้นแล้วบ้างนะครับ
เจ้า
มันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เจ้า
ใช่ไหมครับ
ได้น้อยเปิ้นฮือบาทละพันกว่าบาทเองอ่ะ
อืมอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ ออกมาแล้ว
ขนลุกเลยคุณนโม ขอบคุณเจ้า
จริงครับ
ขนลุกเลยนะ
ขนลุกเลยต้องขอบคุณเขานะ
เออโอเคจ้ะ
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
นะครับ
โอเค ขอบคุณเจ้าที่ยังช่วยเหลือกันอยู่นะขอบคุณจ้ะ
ต้องขอบ ใช่ใช่ จริงๆจริงๆความลับก็มาในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็ก็ได้เนาะ
ว่าจะเอาหูปเมื่อคุณนโมดูแล้วขอมาเชื่อ
เหรอไม่เป็นไรมีไหมล่ะมีรูปให้ดูไหมล่ะ
มามีว่าจะเอามาแล้วก็เลย
อื
แบบได้ได้เอามา
ม โอ้ ผมว่ามัน
หูปเมื่อตอนป้าสาวๆ
คือถ่ายรูปด้วยกันอยู่ตอนสาวๆ
เคยเจ้า
อ๋อ
ก็เก็บไป
สี่สี่ร้อย
โอเค
เจ้า
ไม่เป็นไร ก็นะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาที่นี่
โอ้ ดีใจมากเลยค่ะขนลุกเลยอ่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าประมาณสักสาม
เออ
สามหมื่นกว่า
เออคิดว่าสีสักสามหมื่นขึ้นเขาก็พอใจแล้วเนาะ
จริงๆทองของประเทศของเขาอะนะครับ
เจ้า
ทองประเทศซาอุดิอาระเบียหรือว่าทองที่เป็นแถบอาหรับนะครับค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างดีนะครับ
เจ้า เพิ่นว่ามันทองเคเขาบัซื้อไปถามว่ากี่ล้านเพิ่นกว่าจะได้ขายไปล้านหนึ่งเมื่อสามสิบกว่าปีอะที่เพิ่นเฮือ
อืม อืมที่เขาไม่ซื้อเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคือหนึ่งอ่ะการสกัดมันยากการสกัดมันยากแล้วก็มันมีขั้นตอนในกระบวนการแล้วก็มีเคมีเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับคนที่มีความรู้เท่านั้นที่จะสามารถสกัดทองพวกนี้ออกมาให้เป็น
อืม เจ้า เจ้าแน่
เก้าสิบเก้า ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางร้านก็ขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับแล้วก็พี่นะครับที่เดินทางมาจากเชียงใหม่ขอให้เดินทางปลอดภัยนะผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับเจอผมตัวจริงแล้วทีมงานเป็นไงบ้าง
เจ้า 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 เนื้อดีมากค่ะหล่อใจด
บริการดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
ี ใจดีเมื่อราคาที่เป็นธรรมมากๆเจ้า
ยืนขาแข็งทั้งวันเลยนะ
ยืนค่ะแค่ ลูกค้าเยอะมากค่ะขอบคุณคุณนโมนะเจ้าที่ช่วยเหลือคนทุกคนร้อน
ครับ ครับ ครับบ๊ายบาย
ขอให้ร้านเจริญรุ่งเรืองนะเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับ
มาครับ
ถ่ายรูปด้วยกันนะครับหนึ่งสองสาม
งานแบบนี้เราทำได้เนาะ ทำได้
ชูนี้หน่อย
ลูกค้าส่งมาแล้ว
โอเค เป็นที่ระลึก <laughs> ที่ระลึก
นี่หนึ่งแสนนะคะ